เรื่องอัศวินน้อยหัวใจสิงโต ในอาณาจักรอันแสนไกลมีเด็กชายชื่อลีโอ ผู้ฝันอยากจะเป็นอัศวินที่กล้าหาญแต่ลีโอนั้นเป็นเด็กที่ร้องไห้ง่ายมาก ไม่ว่าจะหกล้มเพียงเล็กน้อย หรือเมื่อเพื่อนนอนไม่ยอมเล่นด้วยเขาก็จะน้ำตาไหลออกมาเสมอ อัศวินเขาไม่ร้องไห้กันหรอกเด็กคนอื่นมักจะล้อเขาทำให้ลีโอยิ่งรู้สึกเศร้าใจ วันหนึ่งท่านอัศวินเฒ่า ผู้ใจดีเห็นลีโอนั่งร้องไห้จึงเดินเข้ามาหา และพูดว่าความกล้าหาญที่แท้จริงไม่ได้หมายถึงการไม่ร้องไห้ แต่หมายถึงการมีความเมตตาและกล้าที่จะทำในสิ่งที่ถูกต้องแม้ว่าเราจะกำลังกลัวก็ตามท่านอัศวินมอบภารกิจให้ลีโอออกเดินทาง เพื่อค้นหาสามสิ่งแห่งความกล้าหาญสิ่งแรกที่ลีโอต้องหาคือหยดน้ำตาแห่งความสุขเขาเดินเข้าไปในป่า และได้ยินเสียงร้องเล็กๆลีโอพบลูกนกตัวหนึ่งตกลงมาจากรังและบาดเจ็บที่ปีกแม้จะกลัวสัตว์ป่าแต่ลีโอก็ค่อยๆอุ้มลูกนกขึ้นมาอย่างเบามือลีโอปีนต้นไม้เตี้ยอย่างทุลักทุเล เพื่อพาลูกนกกลับไปส่งที่รังเมื่อแม่นกระบินกลับมา และส่งเสียงร้องขอบคุณเขาก็รู้สึกตื้นตันใจจนน้ำตาแห่งความสุขหยดหนึ่งไหลออกมาลีโอรองน้ำตาหยดนั้นไว้บนใบไม้นี่คือสิ่งแรกที่เขาตามหาสิ่งที่สองคือเสียงกระซิบให้กำลังใจลีโอเดินทางมาถึงลำธารที่เชี่ยวกรากมีเพียงสะพานไม้เก่าๆที่โยกเยกน่ากลัวพัดผ่านเขาเห็นลูกกระต่ายตัวหนึ่งยืนตัวสั่นอยู่ริมลำธารไม่กล้าข้ามไปอีกฝั่งตอนแรกลีโอก็รู้สึกกลัวแต่แล้วเขาก็นึกถึงลูกนกขึ้นมาเขาจึงหันไปพูดกับลูกกระต่ายด้วยเสียงที่อ่อนโยนว่าไม่ต้องกลัวนะเดี๋ยวเราข้ามไปด้วยกันฉันจะนำทางให้เองลีโอเดินนำหน้าไปอย่างช้าๆและคอยให้กำลังใจลูกกระต่ายตลอดทางในที่สุดทั้งสองก็ข้ามมายังอีกฝั่งได้อย่างปลอดภัยลูกกระต่ายกระโดดรอบตัวเขาอย่างดีใจลีโอรู้สึกว่าการช่วยเหลือผู้อื่นทำให้เขารู้สึกเข้มแข็งขึ้นสิ่งสุดท้ายคือการกระทำดีโดยไม่หวังผลลีโอพบสวนดอกไม้เล็กๆที่ถูกสัตว์อื่นเหยียบย่ำจนเสียหายข้างๆสวนนั้นมีคุณยายสุนัขจิ้งจอกกำลังนั่งถอนหายใจอย่างเศร้าสร้อยแทนที่จะเดินผ่านไปลีโอกลับเดินเข้าไปหาและพูดว่าให้ผมช่วยนะครับเขาใช้เวลาตลอดบ่ายช่วยคุณยายสุนัขจิ้งจอกพรวนดินและปลูกดอกไม้ใหม่จนสวนกลับมาสวยงามอีกครั้งลีโอกลับไปหาท่านอัศวินเฒ่าโดยไม่มีสามสิ่งแห่งความกล้าหาญอยู่ในมือแต่หัวใจของเขากลับพองโตไปด้วยความสุขและความมั่นใจท่านอัศวินยิ้มและพูดว่าเจ้าได้พบมันทั้งหมดแล้วลีโอความกล้าหาญที่แท้จริงคือความเมตตาการให้กำลังใจและการช่วยเหลือผู้อื่นตอนนี้เจ้าคืออัศวินที่แท้จริงและวิทยุอัศวินน้อยหัวใจสิงโต